สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเรามาแนะนำรถกระบะโตโยต้าวีโก้ให้ชมนะคะ พร้อมบรรทุกพร้อมขับขี่ประกอบอาชีพกันได้สบาย มีคอกสแตนเลสมาให้พร้อมนะคะ รถกระบะโตโยต้าวีโก้ปี 07 เครื่องยนต์ 2,500 ซีซี อินเตอร์คูลเลอร์นะคะ ราคา 169,000 บาทค่ะ รถอยู่ในจังหวัดลพบุรีนะคะ อยู่ในอำเภอชัยบาดาลค่ะ ราคา 169,000 บาท คัสซีสวยๆ เกียร์เฟืองท้ายดี พร้อมใช้พร้อมขับได้สบาย แอร์เย็นกระจกไฟฟ้านะคะ คอกสแตนเลสลงเล่มไปให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ พร้อมใช้ได้เลยค่ะ เอกสารมีให้ครบๆ พร้อมโอนค่ะ ท่านใดสนใจ Toyota Vigo คันนี้นะคะ ท่านสามารถติดต่อคุยรายละเอียดโดยตรงกับผู้ขายกันได้นะคะ แอดมินได้ใส่เบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิปนี้ด้วยค่ะ ติดต่อไปดูไปทดลองขับ ตรวจสอบสภาพรถพร้อมเอกสารต่างๆ ให้เป็นที่พึงพอใจด้วยตนเองก่อนตัดสินใจ ในวันนี้ทางเราแนะนำกันแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ